มารี เบิร์นเนอร์ ยันโสด 100% แฮปปี้กับชีวิตตอนนี้เปิดใจแต่ยังไม่เจอคนที่ใช่ อยู่เป็นโสดมาได้สักพักแล้วสำหรับนางเอกสาวมารี เบิร์นเนอร์ที่ช่วงนี้ดูเหมือนว่านางเอกสาวจะแฮปปี้กับการมุ่งหน้าเข้าครัวซะมากกว่า อีกทั้งยังชอบลงคลิปทำอาหารมาให้แฟนๆ ได้ชมกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งล่าสุดนางเอกสาวก็ได้ตัดสินใจเปิดร้านพิซซ่าเป็นของตัวเอง พร้อมคิดค้นสูตรด้วยตัวเองทุกเมนู เมื่อนางเอกสาวมาร่วมงานเปิดตัวนาฬิกา Heritage Collection ณ Event Arena ชั้น 1 เซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวดังกล่าว มารีเป็นสาย adventure ไหม จริงๆก็เป็นเหมือนกันนะเวลาที่มีกิจกรรมใหม่ๆก็จะไปสุดทางเลย อย่างไปดำน้ำก็พยายามที่จะเก็บหลายๆไซต์อยากที่จะไปดำหลายๆประเทศล่าสุดที่ชอบมากๆไปดำน้ำที่เม็กซิโกเลยค่ะ แมวน้ำเยอะแมวน้ำน่ารักมาก เล่นกับเราเหมือนเป็นลูกหมาเลย มาเตาะมาเล่นเราไม่กลัวรักสัตว์อยู่แล้ว หลังจากนี้กำลัง plan จะไปดำน้ำที่ฟิลิปปินส์ อินโดสองประเทศนี้ที่อยากไปมากๆชอบลำบาก ทำไมถึงชอบไปเที่ยวที่แบบทนดอทน ถ้าใครที่ได้ลองดำน้ำแล้วลงไปใต้ผิวน้ำ มันเป็นอะไรที่สงบที่สุดในชีวิตแล้ว เราได้อยู่กับตัวเองเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเลย แล้วมีคนไปดำน้ำด้วยหรือยัง ยังหาอยู่ หัวเราะ ปกติเราก็ไปกับเพื่อนนี่แหละ เดี๋ยวนี้คนดำน้ำเยอะมาก มีหนุ่มๆไปด้วยไหม ไม่มีไม่มีจริงๆ คนก็บอกว่าเราเนื้อหอมอยู่ ใช่เหรอไม่มีมีจริง เราไม่เปิดใจหรือยังไม่มีใครถูกใจ ไม่ได้ไม่เปิดใจช่วงนี้ทำงานเยอะด้วยแต่ก็ไม่ได้ปิดเปิดใจปกติ วันนี้มาออกงานกับโอปป้าสไตล์โอปป้าโอเคไหม ก็ไม่รู้อะเป็นคนที่ไม่ได้มีสโป๊กอะไรแค่แบบว่าอะไรก็ได้ที่ถูกใจนะจุดนั้น มีโอปป้ามาจีบไหม ไม่มีถามว่ามีคนเข้ามาจีบไหมมันก็มีบ้างเล็กน้อยอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ไว้ถูกใจแล้วเดี๋ยวว่ากัน หัวเราะ เปิดใจปกติค่ะ หลายคนอาจจะงงว่ามารีไม่น่าจะโสดได้นานขนาดนี้ ภูมิใจมากนะ ยิ้ม ก็นานๆอยู่แบบนี้เราก็แฮปปี้ดีเหมือนกัน ทำไมถึงรู้สึกว่าเราอยากใช้ชีวิตโสดไปเรื่อยๆแบบนี้ มันไม่ได้อยากโสด แต่เหมือนเราแฮปปี้กับการใช้ชีวิตตอนนี้ เราไม่ได้ต้องการที่จะไปตามหาคิดว่าเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งจะเจอใครก็เจอเอง เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นเอง มุมมองความรักคาดหวังสูงขึ้นไหมกับคนใหม่ที่จะเข้ามา ก็ไม่เชิงนะก็เหมือนเดิม ยังเป็นคนที่ใช้ใจนำทางมากๆแต่แค่ยังไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรที่ลงล็อกหรือรู้สึกว่าใช่ เชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหม ก็เชื่อในเวที่แบบว่าถ้าวันหนึ่งเจอคนที่ใช่เดี๋ยวมันก็จะง่ายไปหมดเดี๋ยวมันก็เจอเอง ชินกับความโสดไปแล้ว ไม่เรียกชินแต่ก็เรียกว่าเหมือนเรียนรู้ที่จะหาความสุขอย่างอื่นได้มากขึ้นเรารู้สึกเต็มเราโอเคแฮปปี้ถ้าเหงาก็อยู่กับหมา ยืนยันตอนนี้โสดชัวร์ไม่ชัวร์ ชัวร์ชัวร์โสดค่ะ 100% จะเปิดร้านเลยไหม จะเปิดร้านพิซซ่าค่ะทองหล่อ 13 อยู่ในโครงการซีนสเปซก็เชิญไปอุดหนุนกันได้ ทำไมถึงเปิดร้านพิซซ่า ชอบกินพิซซ่ามากอยู่แล้วแล้วพอเราอินการทำอาหารเราก็ไปทำแป้งพิซซ่าทำจนเราได้สูตรที่แบบว่าเฮ้ยเราชอบมากๆถูกใจสุดๆพอทำให้เพื่อนๆกิน เพื่อนๆก็ชอบแล้วทุกคนก็ยุกันว่าเฮ้ยเปิดร้านดิ อร่อยมากก็เลยโอเคได้ในเมื่อเราให้คนหลายๆคนได้ชิมและทุกคนยืนยันเป็นคำเดียวกันว่าอร่อยจริงๆก็เลยอยากเปิด เปิดร้านไม่ใช่แค่ทำพิซซ่าอย่างเดียวลูกน้องเต็มไปหมด คือจริงๆเรามีเปิดร้านอาหารอยู่แล้วเป็นร้านทิปซีทิวเดย์และร้านไฮซูชิบาร์ลักษณะเราเป็นผู้บริหารเฉยๆแต่อันนี้เราลงมือทำครัวเองด้วยคือขึ้นสูตรด้วยตัวเองทุกเมนูเลย ช่วงแรกจะเข้าร้านเองเลย ก็เราเป็นคน train พนักงาน train ทีมครัวเองหมดเลย อันนี้พิซซ่านางเอก พิซซ่าคนโสดค่ะหัวเราะ พิซซ่าคนโสดเป็นยังไง ก็ถ้าเกิดว่าโสดจะมีหน้าหนึ่งให้เลือกนะคะหัวเราะ มีเมนูอื่นอีกไหม เดี๋ยวจะมีเมนูอื่นเสริมด้วยแบบให้ทุกอย่างลงตัวแล้วเดี๋ยวจะค่อยประกาศ ทานเยอะๆไม่กลัวเรื่องน้ำหนัก เราก็ต้องออกกำลังกายควบคู่และพยายามดูแลตัวเองแหละแต่ว่าก็มีความสุขกับการทำอาหารที่ตัวเองชอบทานได้ทานอาหารที่อร่อยและถูกปากเราเพราะว่าเราทำตามรสมือตัวเองด้วย อย่างนี้เราต้องชิมเองทั้งหมด ใช่ค่ะก็ทำไปเทสไปทุกอย่างทุกวันนี้ก็ทำอาหารกินเองตลอดเวลายิ้ม ทุกวันนี้ต้องเป็นคนเข้าครัวทำอาหารกินเอง ใช่ ยิ้ม ตอนล้างเหนื่อยไหม หัวเราะ ก็มีพี่เลี้ยงช่วยนิดหนึ่ง แต่ตรงพิซซ่าหน้าโสดจะต้องมีแน่นอน เดี๋ยวทำให้ไปคิดให้เลย แตกต่างจากหน้าอื่นยังไง เป็นแป้งเปล่าเพราะยังไม่มีอะไรมาอบ หัวเราะ เพราะแป้งเรากินเปล่าๆก็อร่อย ถ้าสมมุติวันหนึ่งค่อยมีหน้ามาเติม เดี๋ยวค่อยมีหน้า หัวเราะ เปิดวันไหน จริงๆเราก็ plan ที่จะเปิดตั้งแต่ภายในสิ้นเดือนนี้ แต่ก็จะ soft opening ไปก่อน เอาเป็นว่าสิ้นเดือนเป็นต้นไปลองชิมกันได้และ feedback กันได้นะคะ จะได้ปรับปรุง พัฒนาค่ะ ยิ้ม